เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 มาแน่ เริ่มต้นเดือนมกราคม 2569 นี้แน่นอนค่ะ แต่จะเปิดให้เฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเฟสแรกเท่านั้น ส่วนรายละเอียดเชิงลึกจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ หรือกนส.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้มีการรายงานความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่ง plus นะคะ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนหรือ Quick Big Win ของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ มีการยืนยันชัดเจนว่าเฟส 2 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนมกราคม 2569 แต่จะเน้นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนั่นก็คือประชาชนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐได้อย่างทั่วถึงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะโฆษกได้ระบุเพิ่มเติมว่าหากช่วงเวลาดังกล่าวไปตรงกับช่วงยุบสภา หรืออยู่ระหว่างการเตรียมเลือกตั้ง รัฐบาลจำเป็นต้องหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อพิจารณาตามความเหมาะสมและถูกต้องของโครงการนี้ค่ะ ไม่ให้ขัดต่อหลักเกณฑ์และระเบียบทางการเมืองสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ โครงการคนละครึ่ง plus ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก โดยในวันแรกของการเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ประชาชนผู้มีสิทธิ์จำนวนมากได้เข้ามาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง จนระบบต้องเพิ่มเซิร์ฟเวอร์เพื่อรองรับการใช้งานในช่วงพีคค่ะ ขณะที่ฝั่งร้านค้าและผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะ มีการลงทะเบียนเข้าร่วมแล้วกว่า 300,000 ร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของชำ คาเฟ่ ตลาดสดไปจนถึงบริการทั่วไป ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนอย่างกว้างขวางค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ โครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 คือหนึ่งในนโยบายสำคัญที่รัฐบาลต้องการเร่งผลักดันให้เริ่มทันในเดือนมกราคม 2569 หากไม่มีอุปสรรคทางการเมือง ประชาชนกลุ่มที่พลาดสิทธิ์ในเฟสแรกจะได้โอกาสใหม่อีกครั้ง ในการเข้าร่วมโครงการที่ช่วยลดภาระค่าครองชีพ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนค่ะ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นวันที่เปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ หรือเงื่อนไขการรับสิทธิ์เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปนี้ เพื่อส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับคนรอบตัวที่รอสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะคะ